ปรับการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศเวลาที่เหลือเนี่ยมันต้องมาไล่เลียงดูนะครับว่าเรื่องสำคัญสำคัญของประเทศที่จะต้องเร่งรีบทำในขณะนี้คือเรื่องอะไร อย่าไปเที่ยวเอาไปดาดดื่นไปหมดแล้วผลงานไม่ปรากฏ ต้องให้ชัดต้องให้แน่ตอนนี้ปัญหาสำคัญคืออะไรครับปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องปัญหาเงินทองปัญหาการค้าขายปัญหาการท่องเที่ยวปัญหาการทำมาหากินความลำบากยากจนเศรษฐกิจตกต่ำโอดโอยครวญครางกันทั้งประเทศแล้วรัฐบาลบอกว่ารอนู่นรอนี่กำลังจะแก้นู่นแก้นี่ดิจิตอลวอลเล็ตมาแล้วจะทำได้ มันก็เงียบเงียบไม่ได้มีผลเลยครับเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ กองทัพมันเดินด้วยท้อง ทุกคนต้องกินทุกคนหิวถ้ารัฐบาลแก้เรื่องเศรษฐกิจไม่ได้ผมว่านี่ก็เป็นการฆ่าตัวตายของพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณชินวัตรเพราะคุณทักษิณนั้นประชาชนแฟนคลับของเขานั้นนิยมชมชอบในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจกองทุนหมู่บ้านนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระดับรากหญ้าแต่วันนี้ตัวจริงเสียงจริงคุณทักษิณมาเองทำไม เขายังลำบากยากจนทำไมเงินทองไม่คล่องมือเหมือนเก่า นี่แหละครับ มันจะเป็นการฆ่าตัวคุณทักษิณเอง